ผู้เขียนได้นมัสการถามบ้างว่า พวกเด็กขว้างก้อนหินเล่นมีความผิดอย่างไร หลวงปู่ตองตอบว่า ตามหน้าผาก็ดี ตามซอกเขาหรือโตรกผาก็ดี ตามหมู่ไม้ใหญ่น้อยในหุบเหวข้างล่างก็ดี เป็นบ้านเป็นเมืองของชาวบางบทลับแลหรือคนธรรพ์ เป็นบ้านเป็นเมืองของพวกยักษ์หรือรากษสหรืออสูร เป็นบ้านเป็นเมืองของภูตผีปีศาจเปรตอสุรกาย บ้านเมืองหรือภพภูมิของพวกนี้มันสลับซับซ้อน มองด้วยตาเปล่าไม่เห็น มันซ้อนกันอยู่ เหมือนเอากระดาษซับกระดาษซึมมาสักแผ่นหนาๆ แล้วเราเอาน้ำสีต่างๆหยดลงไปบนกระดาษซึม สีต่างๆเหล่านั้นก็จะอยู่รวมกันได้ในกระดาษซึมนั้น ฉันใดก็ฉันนั้นภพภูมิหรือแดนอยู่อาศัยของพวกวิญญาณ ก็อยู่กันได้อย่างสลับซับซ้อนเช่นนั้นแหละ เพียงแต่เรามองไม่เห็น แต่ถ้าพวกเขาอยากให้เราเห็น เขาก็จะทำให้เราเห็นได้ เมื่อพวกเด็กขว้างก้อนหินลงไป ก็ไปถูกบ้านเรือนของชาวบางบทลับแลเขาก็ไม่พอใจ หลวงปู่เคยเข้าไปในเมืองลับแลไหม ถามอีก หลวงปู่ตอบว่า เคยเห็นแต่บ้านเมืองของชาวบ้านบางบทลับแลอยู่เสมอ เพราะชาวลับแลเขาเปิดให้เห็น แต่อาตมาไม่ได้เข้าไป เหตุใดหลวงปู่ไม่เข้าไป ถ้าเป็นบุคคลอื่นอาจจะอยากเข้าไปเมืองลับแล แต่สำหรับตัวอาตมาแล้วไม่อยากเข้าไปเลย ความรู้สึกลึกๆในใจได้เตือนว่า ถ้าตัวเรายังมีภูมิจิตภูมิธรรมน้อยอยู่ หากเข้าไปในเมืองลับแลแล้ว อาจจะได้รับภัยอันตรายอย่างลึกลับ ภัยอันตรายอย่างลึกลับหมายถึงอะไร พวกลับแลหรือบางบทมาหาอาตมาอยู่บ่อยๆ มักจะมาตอนค่ำมืดแล้ว ถ้าลับแลนุ่งขาวห่มขาว เป็นพวกบวชแล้ว ถือศีล10 ข้อ เรียกตัวเองว่าดาบสหรือมุนี เป็นนักพรตคล้ายฤาษี ถ้าแต่งตัวธรรมดาเหมือนชาวไร่ชาวนา แสดงว่าเป็นพวกลับแลที่ยังทำมาหากินเหมือนชาวบ้านทั่วไป แต่ถือศีลห้าอย่างเคร่งครัด ถ้ารูปร่างสูงใหญ่ผิวคล้ำหรือผิวดำ เป็นพวกพญานาคแปลงตัวมาเป็นมนุษย์ ภพภูมิของพญานาคและภพภูมิของชาวลับแล เขาไปมาหาสู่กันได้ ถ้าชาวลับแลผิวขาว เป็นอีกเผ่าหนึ่งที่มีบุพกรรมเกี่ยวข้องกับมนุษย์ที่มีผิวขาว เช่นภูไทย ลาวโซ่ง ชาติจีน ชาติยวน เป็นต้น โลกของชาวลับแลก็คือโลกของวิญญาณหรือโอปาติกะ เมื่อเราเป็นพระประพฤติพรหมจรรย์เข้าไปในโลกของชาวลับแล โอกาสที่จะถูกทดสอบหรือลองของเรื่องพรหมจรรย์มีมาก เป็นต้นว่า เอาลาภสักการะ เพชรนิลจินดา สร้อยแหวนเงินทอง สมบัติโบราณมาถวาย เอาสาวงามมาคอยปรนนิบัติวัดถาก หรือให้แม่ชีสาวๆสวยๆมาอยู่ใกล้ชิด เอาสุรายาฝิ่นมาถวาย อะไรอะไรเหล่านี้ ถ้าพระเผลอไผลขาดสติไปแตะต้องเข้าโดยไม่รู้ว่าเป็นเหยื่อล่อ ก็จะถูกชาวลับแลลงโทษหมดโอกาสได้กลับออกมา หลวงปู่ตองเล่าต่อไปอีกว่า พวกบังบดลับแลเคารพนับถือพระภิกษุสงฆ์ ชอบฟังธรรมะ เชื่อในธรรมะ ชอบประพฤติปฏิบัติอยู่ในศีลกินในธรรมะ ไม่อยากได้ทรัพย์สินเงินทอง อยากได้แต่ธรรมะ อยากสำเร็จธรรมะ อยากไปเกิดในภพภูมิสูงๆขึ้นไป ชาวลับแลพากันขบขันที่มนุษย์ทั้งหลาย อยากได้นั่นอยากได้นี่ อยากรวย อยากสวย อยากมีชื่อเสียงเกียรติยศ อยากใหญ่ อยากดัง อยากมีอายุยืนยาว ไม่อยากแก่เฒ่า ชาวลับแลบอกว่า ชาวโลกมนุษย์มีกิเลสตัณหาความโลภมากยิ่งนัก หลงไหลยึดถือในสิ่งสมมุติ เมื่อตายไปก็เอาอะไรไปด้วยไม่ได้ ผู้เขียนได้เรียนถามอีกว่า กระผมเคยได้ยินได้ฟังมาจากปากของปราชญ์ผู้รู้บางท่าน ได้ให้อธิบายเรื่องลับแลว่า ชาวลับแลหรือบางบทก็ดี พวกคนธรรพ์ในป่าถ้ำก็ดี เป็นเทวดาชั้นต่ำสุด อาศัยอยู่บนพื้นดินปะปนกับมนุษย์เรา มีรูปร่างหน้าตาผิวพรรณหยาบเหมือนมนุษย์ ทำมาหาเลี้ยงชีพเหมือนมนุษย์ แต่ถือศีลธรรมเคร่งครัดมาก มีหิริโอตตัปปะ ละอายต่อบาป เกรงกลัวต่อบาป วิบากกรรมแต่หนหลังทำให้มาเกิด เป็นพวกลับแลหรือคนธรรพ์ชั้นต่ำ แต่ก็ยังอยู่ภายใต้การปกครองของเทพเจ้าชั้นสูง คือท้าวทัตตรสมหาราช จอมคนธรรพ์ชั้นจตุมหาราชิกา ทำหน้าที่พิทักษ์รักษาโลกมนุษย์ อยู่ที่ทิศตะวันออก ไม่ทราบว่าเรื่องนี้จริงหรือเท็จ หลวงปู่ตองตอบว่า บางบทลับแลเป็นเรื่องลึกลับ อาตมารู้น้อยตอบไม่ได้ ขอถามเรื่องพญานาคอีก พญานาคมีจริง เป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์วิเศษ หลวงปู่เคยเห็นหรือ อ้าว งูจงอางยักษ์สองผัวเมียในถ้ำชัยมงคลนั่นแหละคือพญานาค พญางูจงอางยักษ์ทั้งสอง บอกอย่างนั้นหรือ เปล่า แล้วหลวงปู่รู้ได้อย่างไร พวกบังบดลับแลเป็นคนบอกว่า งูจงอางยักษ์สองผัวเมียคู่นั้นเป็นพญานาค อยู่ภูลังกามานานหลายหมื่นปีแล้ว เป็นสหายของพระอาจารย์วังทิติสาโร ผู้ล่วงลับมรณภาพไปแล้ว ดวงวิญญาณของพระอาจารย์วังได้สั่งให้พญานาคทั้งสอง มารักษาถ้ำชัยมงคลและรักษาอาตมา นอกจากพญานาคทั้งสองที่แปลงร่างเป็นงูจงอางมา หลวงปู่เคยเห็นพญานาคตัวอื่นๆไหม เห็นบ่อยไป เป็นงูสีแปลกๆ ตัวใหญ่ก็มี ตัวเล็กก็มี มากันเป็นสิบเป็นร้อย เลื้อยเข้าออกถ้ำทุกวัน ที่เลื้อยเล่นเพ่นพ่านตามพลานหิน บนยอดภูลังกาก็มีเยอะ พอค่ำมืด พวกเขาก็แปลงเป็นมนุษย์ มาสนทนาธรรมด้วย จึงได้รู้ว่าเป็นพญานาค จะทำอย่างไรจึงจะได้พบเห็นพญานาค และชาวลับแลคนธรรพ์ได้โดยไม่ได้รับอันตราย หลวงปู่ตองนิ่งอึ้งชั่วขณะก่อนตอบว่า เรื่องนี้มันไม่ง่ายนะ เป็นเรื่องยากมาก มันมีเหตุปัจจัยสนับสนุนหลายอย่าง จึงจะได้ประสบพบเห็นเป็นต้นว่า เคยมีความเกี่ยวข้องผูกพันกันมาในชาติปางก่อน อาจจะเคยเป็นญาติสนิทมิตรสหายกัน อาจจะเคยเป็นบิดามารดาหรือครูบาอาจารย์กันมาในปางก่อน หรืออาจเคยเป็นคู่ครองกัน อาจจะเคยตักบาตรร่วมขัน ทำบุญร่วมกัน เคยสนับสนุนค้ำชูกันให้เจริญรุ่งเรือง หรืออาจจะมีภาระหน้าที่ผูกพันกันบางอย่าง หรือเป็นศัตรูคู่แค้นจึงจะได้พบกัน อย่างพระธุดงค์ก็ต้องอาศัยเหตุปัจจัย ถูกแล้ว พระธุดงค์ก็ต้องอาศัยเหตุปัจจัยแต่ชาติปางก่อนมาสนับสนุน จึงจะสามารถพบเห็นพญานาคและชาวลับแลได้ ถึงแม้จะเป็นพระธุดงค์ผู้แก่กล้าในฌานสมาบัติ แต่ถ้าไม่มีบุพกรรมเกี่ยวข้องกันมาก่อน ก็ไม่มีทางจะได้พบเห็นพญานาคและชาวลับแล สำหรับคนมีบุพกรรมเกี่ยวข้องผูกพันกันนั้น แม้จะเป็นชาวไร่ชาวนาธรรมดาหาเช้ากินค่ำ ก็สามารถพบกับพญานาคและชาวลับแลได้ มีตัวอย่างหลายรายแต่ไม่อยากพูดถึง หลวงปู่ตองถ้ำชัยมงคลภูลังกา มีเรื่องผูกพันกับพญานาคและชาวลับแลอีกมากมาย เป็นเรื่องลึกลับมหัศจรรย์ ท่านบอกว่าเล่าให้ใครฟังก็ไม่ได้ เพราะเป็นความลับของฟ้าดิน ขืนเปิดเผยไปจะเกิดอาถรรพ์ฟ้าดินลงโทษเอาได้ง่ายๆ ชนิดคาดไม่ถึง อย่างเมื่อไม่นานมานี้ ฟ้าคะนองเกิดพายุถล่มภูลังกา ฟ้าได้ผ่าเปรี้ยงลงมาที่หม้อแปลงไฟฟ้า ห่างจากหลวงปู่ตองประมาณ2 วา ท่านสลบไปหลายชั่วโมง จีวรถูกไฟไหม้หมดแต่ไม่ตาย กลับฟื้นคืนชีวิตมาได้อย่างน่าอัศจรรย์เหลือเชื่อ เรื่องพญานาคที่ภูลังกาขอยุติลงเพียงเท่านี้ ครั้งหนึ่งหลวงปู่โง่นโสระโย ในฐานะลูกศิษย์ของครูบาวังได้เล่าให้ฟังว่า การเจริญภาวนาของครูบาวังนั้น เป็นการปฏิบัติขั้นอุกฤษ จริงๆเป็นที่เล่าลือกันทั่วไปในหมู่พวกสหธรรมิกด้วยกัน ครูบาวังชอบไปนั่งบำเพ็ญเพียรที่ชะง่อนผาอันสูงลิบลิ่วบนยอดภูลังกา ชะง่อนผานั้นกว้างประมาณ2 ศอก กำลังเหมาะเจาะพอดี เวลานั่งลงไป ถ้าเอียงซ้ายหรือเอียงขวานิดเดียว เป็นต้องร่วงลงไปในเหวลึก หรือถ้าสับประงกไปข้างหน้าก็หัวทิ่มลงเหวอีกเหมือนกัน การปฏิบัติธรรมขั้นอุกฤษของครูบาวังนี้ เป็นการเอาชีวิตตัวเองเป็นเดิมพันกับความตาย ครูบาวังจะนั่งอยู่บนชะง่อนผามรณะนั้นนานนับชั่วโมง บางครั้งนั่งอยู่ทั้งวันทั้งคืน เป็นการเจริญมหาสติปัฏฐานแบบเจโตวิมุตติ โดยใช้อำนาจของอัปปนาฌานเป็นบาทฐาน เป็นการปฏิบัติแบบสมถกรรมฐาน เจือปนวิปัสสนากรรมฐาน เจริญกายคตาสติพิจารณาอาการ 32 นั่นเอง พระอาจารย์วังทิติสาโร มีลูกศิษย์ที่เป็นพระภิกษุอยู่3รูปคือ 1. ท่านเจ้าคุณสังวรวิสุทธิเถระ หลวงปู่วันอุตโม วัดถ้ำอภัยดำรง อำเภอส่องดาว จังหวัดสกลนคร 2. พระอาจารย์โง่นโสระโย วัดพระพุทธบาทเขารวก อำเภอตะพานหิน จังหวัดพิจิตร 3. พระจันโทปมาจารย์ วัดศรีวิชัย ตำบลสามผง อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม ทั้ง3รูปล้วนแต่มรณภาพไปแล้ว